มาดูกิจกรรมสร้างความปลอดภัยกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ บริษัทเพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน ให้ความรู้ด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัยครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บริเวณลานจอดรถโซน C ท่าเรือ พี เค บริษัทเพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน จัดกิจกรรมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้พนักงานบุคลากรตระหนักถึงความสำคัญ ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยมีนายณัฐชาติศักดา ผู้อำนวยการสายงานบริหารธุรกิจท่าเรือ คลังเช่า และขนส่งทางบกเป็นประธานในพิธี และมีสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต แปด สำนักงานประกันสังคม นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเข้าร่วม
ภายในงานครับมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน การให้ความรู้ด้านสวัสดิการที่ลูกจ้างได้รับนะครับ การประกันสังคมรวมถึงกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ครับยังมีการสาธิตการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง กรณีเกิดเพลิงไหม้อีกด้วยนะครับโดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับจัดขึ้นเพื่อให้พนักงานและบุคคลที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน ภายใต้แนวคิด เราปรับโลกเปลี่ยนสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน จัดการด้านโลจิสติกส์ด้วยความปลอดภัย เพื่อยกระดับมาตรฐานด้านการขนส่ง และปลูกฝังค่านิยมส่งเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัยครับ
ช่วงนี้